ยุคที่จังหวะชีวิตเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่ง จะดีแค่ไหนถ้ามีหนึ่งองค์กรชั้นนำไม่หยุดคิดค้นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์แบบประกันและบริการที่มากกว่าการประกันชีวิตให้ก้าวทันทุกความต้องการทุกสถานการณ์เป็นเพื่อนคู่คิดที่สร้างความมั่นคงแก่ทุกชีวิต ด้วยความเชื่อมั่นไว้วางใจของลูกค้าไทยประกันชีวิตจึงผลักดันให้ไทยประกันชีวิตสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อเติมเต็มความมั่นคงให้ทุกชีวิตทั้งในวันนี้และอนาคต
คืออาชีพของผมเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการระเบิดหิน การทำเหมืองหิน ลงโม่หินนั่นเอง ก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะอันตราย เราห่วงอะห่วงว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ยคนที่อยู่ข้างหลังจะจะลำบาก งั้นควรจะทำประกันชีวิตแล้วก็ได้ได้ได้คัดเลือกไทยประกันชีวิตนี่แหละครับที่ดูแลผมมาโดยตลอด ส่วนใหญ่ระยะหลังเนี่ยก็จะฝากในรูปของเงินฝากฝากกับไทยประกันชีวิตต้องร่วมสักร้อยล้านได้แล้วนะครับครับ มันเป็นหลักมั่นคงให้กับครอบครัว แบบประกันชีวิตต่างๆของไทยประกันชีวิตเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ทุกเรื่องเลยครับ คือให้ผลที่มากกว่าแล้วก็มีเรื่องสุขภาพเข้ามาช่วยด้วย สำหรับไทยประกันชีวิตมีคืนมีคุ้มนะครับ ผมก็ซื้อไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับก็รู้สึกปีละสามล้านบาทครับ รายได้เรามากขึ้นภาษีก็ย่อมมากขึ้นนี่แหละเป็นข้อดีมันตรงใจเลยนะคือส่วนหนึ่งเนี่ยผมถือว่าเป็นการออมที่สำหรับอนาคตให้กับลูกหลานเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยก็ใช้ลดหย่อนภาษีคุ้มครับ อันนี้ยอมรับจริงๆครับ ทุกๆคนนะครับลูกผมทุกคนรวมทั้งหลานที่เกิดใหม่เนี่ยก็ก็เริ่มผมก็บอกบอกแม่เขาบอกว่าเออเนี่ยต้องต้องต้องไทยประกันชีวิต ชวนแม้กระทั่งเพื่อนผมผมก็ชวนนะชวนครับ ผมขอขอบคุณไทยประกันชีวิตโดยเฉพาะตัวแทนประกันชีวิต คุณกิติยาชูสาลีเนี่ยเขาดูแลผมมา ยี่สิบ กว่าปีตลอดเวลาเนี่ยก็ให้คำแนะนำที่ดีๆมีอะไรดีๆเขาก็มาแนะนำให้ผมเขาดูแลผมอย่างดีอันนี้ผมขอบคุณครับ